กาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไป ไปเลย เอาจริงเหรออ๋อ เอาจริงใช่ไหม แน่ บอกเลย เล่นกับใคร
ชีวิตจบ
เล่นกับใครไม่เล่นนะให้แม่เขาดูสิเล่นกับดวงเก้าเหรอ
ชีวิตจบเลย พยายามนะ วันนี้ตั้งใจ
เล่นไปดูรุ่นซะแล้ว
ว่าจะไม่ให้ดวงเก้า จับหัวได้ และแล้วกูก็ไม่รอด ทำไม
โอ้โห ปีนี้นำชัยไปเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยว รู้สึกไม่มั่นใจไงก็ไม่รู้ขอกระจกหน่อยแล้วดิ ไม่ห่วงภาพพจน์เราเลย มา
ใช่ได้ ใช่ได้ ใช่ได้พ่อจ๋าใช่ได้พี่พ่อด้วยใช่ได้ ใช่ได้ อย่าทำแบบนี้นะ
มา
ใช่ได้ ใช่ได้
บทบาทการแสดงครับของนางเอกผู้นำทีมงานดวงเกล้าลูกสาวพ่อแก่ พร้อมทั้งพระเอกนำชัยบุญนาค แรงหญิงหรือจะสู้แรงชาย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน
ใจหายไหม
และแล้วก็เหมือนเดิม
ไม่ต้อง แค่นี้ไม่เป็นยา
เดี๋ยว
ฮะ อีกแล้ว
เอาเข้าลงไม่ได้
ไปเถอะ
ขายขี้หน้าเขาแย่เลย
ขายขี้หน้าแต่หัวหลดแล้ว
มา